มีเพิ่มพิเศษหน่อยหนึ่ง
ครับ
เราอาจจะมาเพิ่มวันนี้นฤทธิ์มาแนะนำสินค้าของทาง CTC
CTC Union ในช่วง
โอเค
3 นาทีรีวิว
3 นาทีรีวิวอ่ะมาดูซิว่าเราจะรีวิว3 นาทีนี้ยังไง
ครับ วันนี้ก็นำอุปกรณ์นะครับตัวนี้ก็คือตัว Fiber
อืม
Multiplexer นะครับ
อืม
ก็เป็นตัวที่เชื่อมต่อสัญญาณข้อมูลนะครับ ที่เป็น E1 นะครับ E1 ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นอย่างเช่นตู้ PBX นะครับรวมไปถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เป็น LAN นะครับ วิ่งผ่านโครงข่ายที่เป็นไฟเบอร์นะครับ ตรงนี้ fiber optic ก็ตัวนี้รองรับทั้งหมด 4 E1 นะครับ E1 ที่เป็น BNC ด้วย แล้วก็ E1 ที่เป็น RJ 45 120 โอห์มด้วยนะครับ ก็คือรองรับทั้งคู่เลย คุณจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ 4 Channel มีพอร์ต LAN ที่เป็น3 พอร์ตที่เป็น 10/100 นะครับ แล้วก็มี 2 พอร์ตที่เป็นไฟเบอร์ SFP นะครับ เป็นแบบ Protection 1+1 แล้วก็ด้านของไฟ power input นะครับ รองรับแบบทั้ง AC DC นะครับ ก็คือมีให้ครบเลยนะครับ
อืม
ส่วนการ management ก็จะเป็นแบบ command line นะครับ ก็รองรับแบบ SMP ด้วยนะครับก็ชื่อรุ่นว่า FMUX04A นะครับ
ก็คือว่าง่ายๆตัวนี้ไฟเบอร์เข้าตรงนี้
ครับ
E1 เข้าตรงนี้
ครับรองรับ
E1 คุณจะเป็นแบบไหนก็ได้
ใช่ BNC
แบบสองแบบ BNC หรือเป็น RJ45 ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอคุณเอาเข้ามามันก็จะแปลงมันจะรวมสัญญาณที่เป็นไฟเบอร์ทั้งหมดไอ้ของสัญญาณที่เป็น
ครับ
E1 ทั้งหมด
ครับ
ออกมาสู่ไฟเบอร์เส้นเดียว
ใช่ครับ
ก็คือว่าง่ายมันมีอุปกรณ์บางตัวอย่างเช่นตู้ PABX เนี่ยมันตั้งอยู่ตู้
ใช่ครับ
PABX ตั้งตรงนี้เราต้องการไปเชื่อมกับตู้ PABX แบบอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ครับ
นะเราก็จะต่อผ่านไฟเบอร์ที่เราจะเสียบเข้าไฟนี้มันก็เป็น NSFP
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค CTC เนี่ยผลิตเก่งมากเรื่องตัวไฟเบอร์ multiplexer
ครับ
ทนมากแล้วก็เราก็จำหน่ายดีมากนะสำหรับตัวนี้แต่ที่บอกว่าก็สำหรับคนที่ต้องการเชื่อมผ่าน
ครับ
E1 ผ่าน
E1 ไฟเบอร์
ไฟเบอร์
ครับ
ก็แนะนำเลยนี่นะ FMUX 04 ทนไฟใช้ได้ทั้ง2อย่าง AC DC
ใช่ครับ
นะครับที่เรามีรุ่น 16 พอร์ตรุ่นไหนด้วยแต่วันนี้เรามารุ่นกี่พอร์ตนะ
4 พอร์ต
4 พอร์ตนะครับคือ4 พอร์ตโอเค
เอามาฝากกันว่าเป็นรุ่นเล็กๆนะกระทัดรัดก็นิยม
ก็นั่นแหละต้องการแปลงสัญญาณ E1 เป็นไฟเบอร์
ครับ
คิดถึง FMUX
ครับ
04 โอเค